สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงวันนี้สาวมนต์บัญญพันธ์หอยแครงข้าวปุ้นพี่น้อง โอ้ยปลาตัวบุไงน้ำจิ้มรสเด็ด จัดกันเลยพ่อแม่พี่น้องครับ
มาค่ะพี่น้องค่ะมากินข้าวนำกันข้าวแลง สวัสดีเป็นทางการค่ะ ก็ต้องย่อไปลูกเบอร์แม่สิป้อนข้าวนี่กินกับปลาเด้อปลากระพงทอดนี่ แม่ซื้อปลากระพงมาทอดให้ อันนี้นะ
กินดีๆนะดีๆ
นี่แม่สิคลุกใส่กับข้าวเจ้านี่ หุงข้าวแล้วพี่น้องหุงข้าวนี่ กินหอยแครง หอยแครงลวกจิ้ม เอาเลยเอา
เอาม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 า
มาพี่
แกง
แล้วใช่
กินรสเจ้าแล้วเขาอยากเอาที่ย่างเขาเอง
มาค่ะพี่น้องมากินน้ำมันต์บัดนี้ กินหอยแครงลวกจิ้ม แซ่บแซ่บเลยหอยแครง ลวกจนแบบสุก
เอาช้อนไฟเดี๋ยว ลูกพอเปิดไฟเลยเอาช้อนไฟ
กินข้าวมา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 
เอามามามาอ้ามอ้ามอ้ามโอ้เก่งยังเลย เออเก่งยังเลยตบมือ เอ้ยตบมือก็บอกไปตบในกล่อง
นี่จะหน่วยอ้วนๆเลยเพียงหน่วยน้อยอยู่ค่ะอ้วนโลละ160อันนี้
มื้อนั้นน่ะมันใส่เท่าไหร่โลเท่าไหร่เจ้าซื้อมาไปกินข้าว
โลละ200บ่มี
แซ่บเลยดี
หน่วยใหญ่บอก มีข้าวอีกใช่ไหมคะ เนื้อปลาเลย เอานะ เดี๋ยวแล้ว มาอ่ำมาอ่ำอ่ำโชว์อ่ำโชว์ โอ้ยอร่อยนั่งกันแม่อะไรวะ แซ่บปะลูก แซ่บไหม เอาข้าวมา กินข้าวกับมะนาวเลย มะนาวกินปลาแม่กินหอย ปลากระพงแม่ซื้อมาให้เห็นไหมนี่ พี่น้อง สิซื้อไปฝากน้าสาวจีดอยู่พี่น้อง หอยแครง เห็นเพิ่นมาเยี่ยมน้อง น้าสาวเพิ่นอยากกินหอยแครง หากเดี๋ยวอันหารถก่อน หารถก่อน รถฝากของมันก็ยากๆ พี่น้อง มาพี่ มา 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 แม่สิแกะเนื้อปลาให้นี่ลูก มาหิมา มาหม่ำมัมก่อน หม่ำมัม นี่กินเนื้อปลา มาเร็วนี่ ปั้นเอาเลย กระบวงตักมันยาก มันเหี่ย มานี่ มานี่ นี่ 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 มา ข้าสิกิน เร็วๆ อ้ำ อ้ำ มาอ้ำก่อน มาโชว์ป้าลุงก่อน โชว์ป้าลุงก่อน อ้ำ อ้ำ เออ ได้สามคำแล้ว เก่ง เก่ง เก่ง
เก่ง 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 เก่งมาก
เก่งมากเลยค่ะ
กินอีกแล้วนะลูก
ข้าวปุ้นก็งามงาม แบบซื้อเอาวัน คนละโล
ปลายังจะมานอนอ้าปากใส่กล้องเลย
แซ่บ
ๆ วิ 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 เปิดกิน เอามองอีก มองอีก
แม่ใช้มือนี่แหละให้หนู จะกินง่าย นี่
เออ
กินข้าว สี่คำแล้ว สี่คำแล้ว พ่อไปเอาน้ำให้ลูกเนี่ย กรอกใส่ขวดนะมาให้เขา ให้กินใส่ขวด จะกินใส่แก้วมันก็ได้ เลอะเทอะ เททิ้งเบิด ออกมาจักหน่อย ต้องเอาหลาย มาค่ะพี่น้อง ครับ เบิ่งดู เขาติดปากอีหล่ะ แม่เอาออกนะ อาบน้ำมาได้ไหม แม่เอาเข้า เอาอีกไหมคะ ข้าวนี่ก็มันเป็นข้าวหอมมะลิ มันก็ปั้นได้แน่บ่ได้แน่เนาะ โอ้โห ห้าคำละ น้ำอะไรของพ่อเนี่ย
อ๋อ กินแล้วเนาะ
กินลูกกิน
ก็เอาแก้วไปตักเอาในขวด แล้วก็มากรอกใส่ ได้แล้วกรอกให้ติ๊กไง แล้วเอาตัวนี้มาเทแทนมันจะง่าย แก้วทีหลัง เอามุมโชว์อีก โอ้ย กล้องบ่เห็นลูกตัวนี้
เดี๋ยวต้องดูดีๆ
เอาโชว์
แต่ปลากระพงมันไม่มีก้างหรอก
เอาอีก เอาอีก เอา
อันนี้คำที่หก มา เอาพี่ มาพี่
เอาแล้ว คำที่หก คำที่หก เอา เอา เอา
นั่งลง นั่งลง
นั่งลง ลง เอา โอ้โห กินข้าวเยอะมาก
หากะทุ่มหนึ่งเนี่ยพี่น้อง คือเดิกหลาย ฮอดบ่บุทุ่มอ่ะ 6 โมงกว่า
ทุ่มกว่าแล้ว
เต็ม แต่มันเฮ็ดอาหารมาหา 6 โมงอะ มืดมืด เอาอีกไหมคะ เร็ว เอานี่ ได้ปะล่ะนี่
ให้พี่น้องนำ พี่น้องนำ เอา เออ เก่งจังเลย เก่งเลย ตบมือ ตบมือ ตบมือเร็ว แป้งแปะ แป้งแปะ โอ้ย แล้วแต่อารมณ์
กินข้าว กินข้าวเก่งเก่งเนาะ
ป้า มื้อนี้หกคำสิแม่
เจ็ดคำ หกคำ
เจ็ดแล้ว
มื้อเช้าก็กินบักหลายมื้อเช้า ตอนเที่ยงบ่กิน ตอนเที่ยงกินนม
นมนี่มื้อละสี่ห้าป๋องเลยวะ โอ้ สี่ห้าอันนั้น
ได้ ได้
ขวดของเพิ่นนะ แต่พอมาหน้าสี่ห้าขวดเท่านั้น แต่คิดเฉลี่ยเป็นเงินนี่ก็ โอ้ เขากินเนาะ
ซองละ 600 กว่าบาทนะ
ใส่เงินเก่งก็พอกัน
ซองหนึ่งได้ 3 มื้อ รู้ไหม คนเก่ง คนเก่งต้องอ้าปาก คนเก่งอ้าปาก
รู้สึกว่าต่อต้านแล้ว สงสัยจะเป็นคำใกล้สุดท้ายเบิดนะ
กินแล้ว
เอ้ย บ่ค่อยหันใส่ ไปสั่ง ไปสั่งพี่น้อง เอา เอา เบิ่ง เบิ่ง เอา
แซ่บ
แซ่บแท้
จักสิเบิ่งลูกกินข้าวหรือสิเบิ่งแม่กินข้าวเด้อพี่น้อง
แซ่บแซ่บนำกันนะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ แซ่บบ่ แซ่บหลายเด้ว่าสิ
แซ่บแซ่บ
คนฉลาด
บุ้ยบุ้ยบุ้ย พวกมันเลียงตา มันเลียวตาใส่กล้องเว้ย แต่สร้างอีหลีว่าเพิ่นเล่นกล้องมา พี่น้องก็มักแต่เด้นี่ พี่น้องฮัก มันเป็นภาพธรรมชาติเด้
มากินน้ำนะ อย่าแคบเขา เอากินน้ำโชว์
กินน้ำโชว์ลูก
เอากินน้ำก่อน
ต้องใส่อันนี้นะพี่น้อง จะบ่หก ใส่แก้วบ่ได้ นั่งกินแล้วมันหก แต่กินเป็นอยู่ จับแจ่วกินเป็น แต่ว่าบางที
เทถิ่ม
เทถิ่มนำ ยามกินแล้วนะแม่เนาะ กินอึกเดียวแล้วก็เทเลยบัด
เอาอีกไหม ไม่เอา พอ เอาข้าวอีกเนาะ ข้าวอีกเนาะ ผมสงสัยปลาอร่อย
เอา เอา เอา
ข้าวอีกเนาะ ข้าวเจ้า แม่หุงข้าวเจ้าให้
เอา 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 คำสุดท้าย
อ้ำ คนเก่งต้องอ้าปากคำสุดท้ายอ่ะ สุดท้ายท้ายสุด
อยากอิ่มเลยแม่
เอาคำสุดท้าย อ้ำ
โอ้ย คำ
เก้าคำ
เก้าคำพี่น้อง
เดี๋ยวแม่จะกินได้บัดนี้ แม่บ่ได้โชว์เลยพ่อ แซ่บบ่คะ แซ่บบ่ เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมลูกข้าว เอาข้าวอีกไหม
มันมีความสุขนะ มีความสุข ว่าแม่ถิ่มไปก็ยัง
เหงาบ่กับแม่ไป
เหงาเลย แบบคันแม่บ่อยู่นี่ก็บ่ค่อยเว้านำพ่อปานใดเลย เพิ่นก็สิเล่นอยู่ของเพิ่น
มาค่ะ เอาอีกบ่ มาเร็วๆ เอาเนี่ย เอา
เอาไป เอา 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 เอาอีก เอาอีก
คำ 10 คำเลยพี่น้อง มานี่มา มาค่ะ มา จนเอื้อม มานี่
ว้า 10 คำพี่น้อง
กินให้อิ่ม กินเยอะๆ ลูก
ลูกข่อยกินข้าว 10 คำ สุดยอดเลย
เจ้า แซ่บ แซ่บแล้ว นัวนัวเลยแม่ ลวกน้ำซื่อๆ ก็นัว อิ่มหรือยังนี่ ไปเลยได้ค่ะ แม่สิได้ลาป้าลุง มันสิยาวนะลูกเนาะ สิได้ลาเด้อพี่น้องค่ะ สิได้กินหลังไมค์ ส่ำนี้แหละ เห็นกันส่ำนี้ก็พอแล้วค่ะ
ไม่แล้ว ไม่แล้ว
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ